ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักและจุ๊บจุ๊บทุกท่านเลยนะ วันนี้ ผมจะมาเล่าข่าวกับเจ็ดนาทีปริศนาที่ผมบอกรอบที่แล้วใช่ไหม เออที่ผมบอกรอบที่แล้วเนี่ยที่บอกว่าจะเล่า ข่าวเจ็ดนาทีปริศนาใช่ ซึ่งผมไปหามาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่านี่ผมไปค้นหามาก็ได้เนื้อหาประมาณนี้นั่นเองนะครับ มาแล้วเราจะเข้าหัวข้อ เอ้ยเข้าหัวข้อกันดีกว่าแต่ค่อยเข้าเนื้อเรื่องอ่ะลุงพลหายตัว หายตัววันที่น้องชมพู่หายแจ้งอาบน้ำไม่นานคิดตำรวจล็อกเป้าที่เจ็ดนาทีปริศนา อ่าขีดนะนี่ตรงนี้ขีด นี่นะ ผมก็งงว่าเจ็ดนาทีคืออะไรใช่เป็นเพลงหรือเปล่าเราจะไม่ร้องนะครับเดี๋ยวมันจะติดติดลิขสิทธิ์นะมันไม่ดีนะ อ่ะมาเดี๋ยวเริ่มแรกเลยครับ กรณีนะครับที่ทีมงานทีมข่าวนะช่องหนึ่งได้ข้อมูลจากชาวบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารนะครับจึงนำ จึงนำมาสรุปเป็นตารางเวลาของลุงพลในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองห้าหกสาม ณ เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะ อ่าออกจากบ้านก็ประมาณตอน เจ็ดโมงยี่สิบสามนาทีนะออกจากบ้านนะ และเวลา เจ็ดโมงสามสิบสี่นาทีนะครับไปพบกับนายก้อง อ่า ส่วนเวลา แปดโมงสิบสี่นาทีนะฮะลุงพลกลับบ้านอ่าถัดมาเวลา แปดโมงยี่สิบนะครับลุงพลออกไปสวนยางแต่ มีช่วงเวลาหลังจากนั้นประมาณสามสิบเจ็ดนาทีนะครับก็ยังเป็นข้อสงสัย นะ ยี่สิบก็ห่างกันแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยวะ ห่างกันสักประมาณหกนาที หกนาทีป่ะ มาแล้วต่อเลยครับอ่าล่าสุดนะฮะวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับพศสองห้าหกสามนะครับทีมข่าวนะครับอ่าเดินทางมาสอบถามลุงพลนะฮะเรื่องช่วงเวลาทีมไลท์ เทมไลท์เทมไลท์ใช่ไหมทำไลท์ทำไลท์ทำไลท์ เออทำไลท์เทมไลท์นั่นเองนะเทมผมขออ่านเทมไลท์แล้วกันนะผมอาจจะเขียนผิดนะจะประมาณเป็นสระเอก็ได้นะไม่แน่เทมไลท์ใช่ไหม ช่วงเวลานั่นแหละช่วงเวลาทีมไลท์วันนี้นะวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสามนะครับช่วงเวลาที่ลุงพลกลับมาจากสวนยางอ่ะไปวัด จี พี เอส นะครับ จนกระทั่งก่อนที่ออกไปรับพระนะช่วงเวลา เก้าโมงครึ่งถึง เก้าโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ เปิดเผยว่าหลังจากตอนออกจากสวนยางนะครับ เก้าโมงยี่สิบสองนาทีนะหลังจากนั้นก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดที่หน้าบ้านซึ่งน่าจะเป็นช่วงเวลา เก้าโมงสามสิบนาทีนั่นเองฮะ อ่า จากนั้นครับตนได้เอาพวกมีดกรีดยางและยากันยุงที่อยู่ในรถนะครับ เอาออกมาวางไว้ในครัวนะที่อยู่หน้าบ้านนั่นเองนะครับ ไปต่อ <laughs> ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเราไปต่อดีกว่านะ จากนั้นตนก็เดินทางเข้าบ้านโดย ตนนะฮะเป็นคนเปิดฝาสแตนเลสสีดำออกนะซึ่งในตอนนั้นนั้นรถกระบะยังจอดอยู่ในบ้าน จากนั้นตนก็ได้ถอดเสื้อผ้าออกเหลือแค่กางเกงขาสั้นตนก็ได้ไปอาบน้ำ โดยเดินไปอาบน้ำแปรงฟันแต่ไม่ถูสบู่นะครับอืมตนไม่รู้ว่าช่วงเวลาก่อนอาบน้ำอ่ะไอ้ช่วงเวลาของการอาบน้ำเนี่ยของการอาบน้ำนะครับ อ่าตนก็ไปเปลี่ยนชุดใส่เสื้อผ้าจากนั้นก็ติดเครื่องติดรถนั่นแหละติดรถยนต์ ก็คือสตาร์ทรถอะไรง่ายๆครับ แต่ทีมข่าวเขาเขาคือผมได้เอาข้อมูลมาคือเขาเขียนว่าติดไงเออ ผมก็เลยเขียนว่าสตาร์ทรถแล้วกันนะครับอ่ะ สตาร์ทรถ จากนั้นก็สตาร์ทรถนะครับก็ไม่ได้ดูเวลานะครับคิดว่าจะใกล้เวลาสิบโมงแล้วจึงออกจากบ้าน หลังจาก ลุงพลนะทำธุระเสร็จนะอ่าทำธุระทำธุระในบ้านเสร็จก็ต้องรีบออกไปรับพระตน ก็ต้องเหลือเวลาให้ป้าแตนอาบน้ำด้วยนะซึ่งตอนที่ตนออกจากบ้านนะครับป้าแตนก็ยังอยู่ในบ้านยังไม่ได้ไปอาบน้ำนะระหว่างทางยืนยันว่าไม่ได้เจอน้องสดิ้งเลยนะครับ ยังไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป ไม่มีใครมาหาที่บ้านเลยนะครับระหว่างที่ตนอาบน้ำนะครับน้องสดิ้งก็ยังไม่มา อ่าตนไม่ได้ออกไปข้างนอกนะเขตของบ้านเลยนะ <coughs> หากตนออกไปก็เจอน้องสดิ้งนะครับตนก็ต้องถามอยู่แล้วนะซึ่งไม่ได้เห็นจริงๆซึ่งลุงพลไม่ได้เห็นจริงๆนะครับตามที่ว่านี้เลยนะอ่าทีมข่าวนะครับเดินทางมาทดสอบที่ป่ายางนะฮะตรงข้ามบ้านลุงพลนั่นเองครับ ซึ่งลองทดสอบนะครับ เดินจากป่ายางไปบ้านน้องชมพู่นะครับทีมข่าวถ่ายทำแบบ long take เนี่ยมีคำแปลเลย long take นะฮะ อ่าไม่ไม่มีการหยุดบันทึกและทีมข่าวนะครับใช้วิธี เดินตัดป่ามันนะครับของชาวบ้านจนกระทั่งทะลุสวนมันของนางขวัญใจนะครับจากนั้นก็เดินขึ้นมาที่เส้นทางจุดที่เจอรอยเท้านะฮะ รอยรอยรองเท้า ตามที่คำให้การของคุณยายจำลองนั่นเองนะครับ ระหว่างทางนะครับไม่พบอุปสรรคอะไรสามารถเดิน ทางได้ปกตินะครับจากนั้นก็ทีมข่าวก็ได้เดินตามทางจนกระทั่งไปทะลุ ตรงข้ามกับบ้านน้องชมพู่นะครับ และออกไปทางหน้าบ้าน เอ่อบ้านนาจุไลผมขอเรียกว่าจุไลแล้วกันนะครับอ่าถ้าเกิดผมเรียกผิดก็ต้องขอประทานอภัยด้วยเช่นกันนะครับ จุดสุดท้ายที่น้องชมพู่หายตัวไปนะทั้งหมดใช้เวลาหกนาทีสี่สิบสามวินาทีนะครับระยะทางสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ทีมข่าวยังทดสอบนะครับอุ้มกระสอบหนัก สิบสอง กิโลกรัมนะครับหากอุ้มน้องชมพู่นะจากเส้นทางป่ายางพารานะฮะ ไปทางสวนมันสำปะหลัง จากนั้นเดินเลาะมาทางบ้านลุงพลนะจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับทีมข่าวนะครับเริ่มจากหน้าบ้านน้าจุไล จากนั้นได้เดินเลาะป่ามันสำปะหลังซึ่ง สภาพสภาพรกกว่ารกกว่าที่เกิดเหตุนะครับ และมีเสียงหมาเห่าจากบ้านพ่อแบม ไล่เห่าอยู่นานนะครับจนพ่อแบมออกมาดูนะฮะ แต่หากเดินไปโดยที่ไม่ให้คนเห็นจริงก็สามารถทะลุออกจากเส้นทางนี้ได้จนออกไปทางฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพลได้อ่ารวมใช้เวลาแปดนาที สี่สิบแปดวินาทีนั่นเองนะครับ เมื่อรวมเวลาทดสอบเสมือนจริงนะครับเดินทางจาก บ้านชมพู่นะเอ้ยเดินทางจากบ้านลุงพลไปบ้านชมพู่นะครับใช้เวลาหกนาทีสี่สิบสามวินาทีนะครับและอุ้มวัตถุนะฮะก็ แปดนาทีสี่สิบแปดวินาทีโดยรวมเป็นเวลาสิบห้า นาทีกับเอ๊ะสิบห้านาทีกับสามสิบเอ็ดวินาทีนั่นเองนะครับ ตกใจนึกว่าสิบห้าวิ พูดสิบห้าวินั่นมันเร็วเกินไปแล้วสิบห้าวิ ใครจะเดินเร็วขนาดนั้นสิบห้าวิอ่ะทีมข่าวช่องหนึ่งนะครับได้เดินทางไปที่บ้านลุงพลนะซึ่งหลังจากกลับมาจากพิธีสาบานนะครับพบว่าที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ เป็นเต็มไปด้วยนะฮะคนที่ให้กำลังใจนะครับส่วนใหญ่มาจาก ขอถ่ายส่วนส่วนใหญ่มาขอถ่ายส่วนใหญ่มาขอถ่ายนะส่วนใหญ่มาขอถ่ายรูปกับลุงพลนะครับนับร้อยชีวิตเลยหลังจากนั้นก็ได้มีคนแห่เดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับมีการบอกว่าลุงพลกับป้าแตนสู้ๆนะครับผม แล้วก็มีการผูกเชือกข้อมือนะฮะเรียกขวัญเป็นระยะ ตั้งแต่ลุงพลกับป้าแตนลงจากรถซึ่ง เข้ามาให้กำลังใจตั้งแต่บริเวณริมถนนบางคนนำสิ่งของอาหารมามอบให้กับ ลุงพลเพื่อเป็นกำลังใจให้อีกเช่นกันนะครับ จากนั้นนะฮะเคลื่อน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 ค่อยค่อยก็ก็ค่อย ก็ค่อยก็ขึ้นดิเออก็ขึ้นถ้าเกิดผมผิดก็ต้องขอประทานอภัย ก็ขึ้นเข้ามาในบ้านเพราะฝนตกนะครับ อ่าโดยมีคนจากทั่วประเทศมาให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้นะ อ่ายังมีกลุ่ม ชาวบ้านจากจังหวัดสกลนครนะครับ ที่เข้ามาหาลุงพลและป้าแตนนะฮะ จังหวะที่ผูกข้อมือป้าแตนนะได้กล่าวว่า เอ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดจังหวะที่ ผูกข้อมืออยู่นั้นนะ ป้าแตนได้กล่าวว่าหากลุงพลเป็นแพะถูกจับอ่า แล้วก็อันนี้อันนี้ส่วนทางของป้าแตนนั่นเองนะครับส่วนทางอีก กลุ่มหนึ่งคือทางกลุ่มชาวบ้านนะจะไปติดคุกแทนลุงพลอ่าเพราะรู้อยู่แล้วว่าหมอปลาจะไปประกันตัวให้จากนั้นก็กอดลุงพลอ่านี่ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับอืม นอกจากนี้นะครับชาวบ้านจากสกลนครนะยังรวมตัวร้องตะโกนว่าลุงพลสู้ๆนั่นเองนะครับ และบอกไปและบอกพร้อมจะติดคุกแทนลุงพลให้นะครับ อ่านอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีคนส่งโต๊ะไม้หินอ่อนมาให้สองชุดนะครับ โดยตั้งไว้หน้าบ้านนะครับ พนักงานขนส่งนะครับ ได้นำโต๊ะมาส่งขณะที่ลุงพลกำลังต้อนรับผู้ที่มาให้กำลังใจอยู่ ก็นี่แหละครับ ก็ข่าวเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่านะฮะส่วนเนื้อเรื่องหลักๆเลยนะ ผมว่าน่าจะอยู่ช่วงข้างบนข้างบนเนี่ย เนี่ยช่วงข้างบนเนี่ยแหละครับนี่ช่วงนี้เลยนะ นี่ช่วงนี้เลยเนี่ยเนื้อเรื่องหลักเลยนะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องแถมนะสองสี่ห้าหกเจ็ดบรรทัดสุดท้ายนั่นเลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องไอกาอิ Channel ไว้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ เนี่ยตาน่ากลัวเกินเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับ โอเคนะครับงั้นผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะอ่าผม เอ่อนักข่าวหนุ่มหล่อหน้าใหม่แล้วกันนะอ่าเรียกงี้แล้วกันนะ อ่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับด้วยรัก และสวัสดี ครับ
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ